ครับ
ขึ้นแล้ว
ประทับใจมากเลยครับ มาซ่อมไฟ
อ่า
ป้าบอกว่าปวดสะบักป้าผู้ใช้ไฟไฟดับนวดสะบักให้เลยโอ้นวดดีด้วย
อืม
ป้าเคยนวดมาหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่เคยค่ะ
ฮะ
เป็นแม่ครัวกับแม่ค้า
ซ่อมไฟจนสะบักจม ผู้ใช้ไฟใจดีใจดี
อืม
นวดให้ด้วยโอ้โหโดนด้วยนะเนี่ย
อ่า
ดูสิดูท่านวด ผมนึกว่าเรียนนวดมาก่อน
เออ เออโอเคมองกล้อง
อ่า ลงลงลงมาหน่อยครับ
สู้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  ยังหนุ่มยังแน่นอยู่เดี๋ยวก็หาย
ฮะ โอ้ โดนจริงๆนะเนี่ย
ชัดเลยมาซ่อมไฟต้องต้องเอาโจมไปไฟหน่อยนะ
โอ้ไม่รู้ เออ อ่าฮะ
ท่านพี่ก็น่ารักโทรปุ๊บมาปั๊บเลย
อ๋ออยู่ใกล้พอดีครับ
โอ้ป้าไม่ได้นอนทั้งคืนเมื่อคืน
ละ
ดับแต่เมื่อคืน
เอ้าทำไมเพิ่งแจ้งเมื่อเช้า
สามทุ่มครึ่งเกรงใจเนาะฝนก็
อ่ะ
เออ
ตกน้ำก็ท่วม
โอ้โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ครับ
อืมมันฝนตกน้ำมันท่วมไง
โอ้ตั้งแต่สามทุ่มเอาตรงนี้ท่วมเหรอ
ท่วมทางทางถนนใหญ่ไงมันท่วมไง
อ่า อ่า
ก็สงสาร
อ่ะเรียบร้อยยัง
ว่าลงมาอีกหน่อยฮะ
พอยัง
เนี่ยอีกนิดนึง
อีกนิดนึง
โอ้โห โอ้โหคึกกักเลย
อายุยังน้อยอยู่เลยเนาะเนี่ย
มันเอื้อมบ่อยแล้วมันชอบเป็น
เธอต้องหายาคลายกล้ามเนื้อมากินเวลาไปหาหมอเธอต้องบอกกับ
นะ ฮะ
ยาคลายกล้ามเนื้อมันช่วยได้
ตัดทักปากหน่อยครับป้า
<laughs> อย่าเรียกปลาดิ
โอ้โห เรียกพี่แล้วกัน
ฮะ
โอ้โหหกสิบแล้วป้าได้แล้วไม่เป็นพี่หรอกคนลูกแล้ว
โอ้ยตรง นะ <laughs>
ลูกป้าสี่สิบสามแล้ว
โอ้ยตรงนี้นี่ จี๊ดเลย
ลูกป้าป้าสี่สิบสามแล้ว
โอ้ผม ผมนึกว่าเป็นนักกายภาพบำบัดนวดนวดดีมากเลย เป็นบุญของผมครับมาซ่อมไฟแล้ว ผู้ใช้ไฟใจดีนวดให้ บอก พอดีเมื่อกี้เอาหลังถูๆกับเหล็ก
นึกว่าคัน
เพราะว่าเมื่อยๆ
เออ
เราถามคันผมไม่ได้คัน เนี่ยเอาเอาเหล็กถูกับตรงนี้ตรงสันสัน
แล้ว อ่าเนี่ยเนี่ย
สันเหล็กสันสันสันกำแพงเนี่ยสันประตู
อ่า
ป้าเขาเลยถามว่าคันเหรอเปล่าครับสะบักจม
อ่า
ป้าเลยบอกเดี๋ยวกดให้โอ้เกิดมาเพิ่งเคยเจอนี่แหละ
อ่า <laughs> แน่นอนแน่นอน
เดี๋ยวผมผมจะสำนึกในบุญคุณป้าและจดจำไว้นะมาแก้ไฟซอยนี้ป้านวดให้
เออ
ตอนนี้ใจดีทั้งนั้นแหละ
สุดยอด ชื่อซอยตู้เย็น
ใช่
อ่าหรือซอยเจ็ดเจ็ด
ทำไมเรียกทำไมเขาเรียกซอยตู้เย็นป่ะ
เมื่อก่อนหน้าโรงงานเขาเป็นซ่อมซ่อมตู้เย็นไง
เมื่อก่อนไม่มีตู้เย็น
เหรอ
เขาก็เลยจำกันง่ายๆ
แต่ความ
อ๋อ
โรงงานไอ้สามสิบห้าบางคนเขา
จริงมาซอยเจ็ดเจ็ด
อ่ะ
ไม่รู้อ่ะบางคนก็เรียกซอยเจ็ดเจ็ด
ซอยเจ็ดเจ็ด
ง่ายๆดิ
ซอยตู้เย็น
เมื่อก่อนมันมีซ่อมตู้เย็นอยู่หน้าปากซอย แล้วเขาเจ๊งไปแล้วเขาเลิกไปแล้ว
นะ
เขาเลิกไปได้เจ๊งแล้วเป็นที่
ถ้าสองแถวยังถามเลยซอยตู้เย็นมารู้หมด
ฮะ
เออ
เขาบอกว่าซอยตู้เย็นรถจะจอดปุ๊บ
โอเคขอบคุณมากครับคุณลุง
โอเค โอเค
หาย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 
อ่า